มาทำตะโก้บัวลอยแบบน่ารักน่ารักอร่อยอร่อยกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำกะทิ และจะนวดนวดให้เข้ากันเลย นวดนวดมาสักพักจะได้แป้งเนื้อเนียนๆจับก้อนก็ใช้ได้เลยค่ะ ของกวางประมาณนี้นะคะ และจะแบ่งเป็นสี่ก้อนจะทำเป็นสี่สีนะคะ อันนี้ใช้สีผสมอาหารสีส้ม นวดนวดคลึงๆให้สีทั่วๆก็ใช้ได้เลยค่ะ ก้อนนี้จะใช้สีผสมอาหารสีชมพู หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสีอื่นๆก็ได้เลยนะคะ ก้อนนี้จะใช้เป็นสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล และก้อนสุดท้ายจะใช้เป็นสีผสมอาหารสีฟ้า ได้ทั้งหมดแล้วจะใช้ผ้าคลุมกันลมไว้ก่อนนะคะ และหยิบแป้งมาก้อนเล็กๆ ปั้นให้เป็นก้อนกลม ขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ ของกวางทั้งหมดจะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์สามสองหนึ่งเก้าแบบนี้ เอาวางเรียงไว้ก่อนนะคะ ตั้งน้ำต้มให้เดือด และเอาสาคูที่เราปั้นไว้ลงต้มเลย เกลี่ยๆไม่ให้ติดก้นหม้อสักหน่อย และจะปล่อยต้มทิ้งไว้แบบนี้ก่อนค่ะ พอตัวขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมา พอขนมลอยขึ้นมาหมด กวางจะต้มต่ออีกประมาณสามนาที ครบเวลาช้อนขึ้นได้เลยค่ะ และเอาขนมลงน็อกน้ำเย็นไว้ เอาแช่ไว้แบบนั้นก่อนนะคะ จากนั้นจะเกลือป่นใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และน้ำสะอาดค่ะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากันเลย พอแป้งละลายหมดแล้วจะใส่น้ำกะทิลงไป คนๆนิดหน่อย และเอาขึ้นตั้งไฟเลย จะใช้เป็นไฟอ่อนและคนๆตลอดเลยนะคะ คนๆมาสักพักได้กะทิข้นๆเดือดๆก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักมาใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ ให้ทำตอนที่กะทิยังร้อนๆนะคะ เอาเม็ดบัวลอยขึ้นสะเด็ดน้ำ และตักใส่ถ้วยเลย ทั้งหมดของกวางจะได้ยี่สิบถ้วยค่ะ จะได้ตัวบัวลอยเหนียวนุ่ม กะทิหวานมันเค็มอร่อยๆเลย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้ว กวางขออิโมจิรูปขนมคนละหนึ่งอันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ